วันนี้ภารกิจการปกป้องอัลอักซอพี่น้องอย่าฟังคณาจารย์พูดโดยเด็ดขาด อย่าฟังผมพูดและอย่าฟังใครพูด วันนี้ผู้ที่จะกำหนดว่าบอกว่าใครคือเป็นหน้าที่ อามานะห์ต้องปกป้องมัสยิดอัลอักซอ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ professional ไม่ใช่ด็อกเตอร์และไม่ใช่เชคที่ไหน ผู้ที่บอกชัดเจนว่าภาระหน้าที่การปกป้องมัสยิดอัลอักซอ มันคืออามานะห์ของคนที่มีชะฮาดะตัยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ทุกคน ใครเป็นคนพูดพี่น้องนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดีไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอม อิลัลมัสยิดิลอักซอ ซอฮิรอายะห์อัลลอฮ์ไม่ได้บอกท่านต้องปกป้องมัสยิดอักซอ ซอฮิรอายะห์อัลลอฮ์ไม่ได้เรียกร้องท่านต้องมาปกป้องแผ่นดินมัสยิดอัลอักซอนี้ แต่ว่าอัลลอฮ์ใช้คำว่าอัลมัสยิด เมื่อใช้คำว่ามัสยิดยะฮูดและนัศรอไม่มีข้ออ้างใดๆและไม่มีสิทธิใดๆจะอ้างว่าเป็นของพวกมันสองตัวโดยเด็ดขาด ชัดเจนเป็นการประกาศจากพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินว่าอัลมัสยิดุลอักซอเป็นสิทธิของอุมมะฮ์อิสลามตั้งแต่วันนั้นจนกิยามะห์ ดังนั้นแล้วพี่น้องถึงวันนี้ประชาชาติอิสลามจะไม่ลุกขึ้นช่วย ถึงอาหรับทั้งหมดจะญาติดีกับยะฮูด ถึงมุสลิมทั้งหมดจะปฏิเสธการช่วยเหลืออัลลอฮ์ก็ไม่ง้อบ่าวของพระองค์ ถึงแม้วันนี้เราจะไม่ยุกลุกขึ้นยืนสู้ต่อสู้กับยะฮูดพี่น้องนบียืนยันลาตะซาลุตออิฟะตุมินอุมมะตีอะลัลฮัก ซอฮิรีน จะมีกลุ่มหนึ่งประชาชาติหนึ่งของฉันชัดเจนอยู่บนสัจธรรมอิบนุฮะญัรนะครับพี่น้องได้กล่าวเอาไว้วัลมุรอดุบิลลซีนะยะกูนูนฟีบัยติลมักดิส ชัดเจนพี่น้องกลุ่มที่ยืนหยัดสัจธรรมที่นบีพูดอุลามะอธิบายอาจารย์มัสลันพูดไปแล้วเมื่อกี้พี่น้องในหะดีษมันหุมยารอซูลลอฮ์ใครกันยารอซูลลอฮ์ กลุ่มชนที่ยืนหยัดต่อสู้แล้วยืนหยัดบนสัจธรรมเขาเหล่านั้นอยู่บนแผ่นดินบัยตุลมักดิสอินชาอัลลอฮ์วันนี้เราเห็นว่าฮามาสเราเห็นว่าพี่น้องของเรากำลังต่อสู้ที่บัยตุลมักดิสยังไม่พอที่เราจะเห็นว่าพวกเขาต่อสู้วันหนึ่งข้างหน้าขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบันทึกพวกเราและส่งเราไปยังอัลอักซอเหมือนที่พระองค์ส่งอาบาบิลไปปกป้องแผ่นดินฮารอมด้วยยาอัลลอฮ์ เหมือนที่พระองค์ทรงอาบาบิลไปเคลื่องบรรดาผู้ที่ต้องการทำลายกะบะห์ขอพระองค์ส่งเราไปปกป้องอัลอักซออย่าได้แพ้อาบาบิล อินชาอัลลอฮ์ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ วันนี้บรรดายะฮูดมีอำนาจเขาเรียกแสดงกับศักยภาพนบีพูดในหะดีษลาตะชัดดุริฮาลอย่าแบกสัมภาระอะไรต่างๆไปพี่น้องที่นบีสนับสนุนอักซอฮารอมและก็นมัสยิดนบาวี วันนี้สองมัสยิดเราไปวันนี้มีพี่น้องที่ไปมัสยิดอัลอักซออินชาอัลลอฮ์เราจะไม่ขอเข้าไปในมัสยิดอัลอักซอผมนะครับส่วนตัว ใครไปเราไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาพี่น้องวันนี้ที่ไม่อยากไปเพราะอะไรเพราะเราไม่ต้องการเข้าอัลอักซอด้วยการขออนุญาตลูกของหมูสุกรพวกนั้น เราไม่ต้องการเข้ามัสยิดอัลอักซอแล้วก้มหัวให้กับยะฮูดราวกับมันเป็นเจ้าของ ถ้าเราเข้ามัสยิดอัลอักซอไม่ได้ในชีวิตนี้อย่างมีเกียรติเราก็จะไม่ขอก้าวเข้าไปในมัสยิดอักซอโดยก้มหัวยะฮูดโดยเด็ดขาดอินชาอัลลอฮ์ วันนี้พี่น้องเคยตระหนักไหม ประชาชาติอิสลามวันนี้มีตั้งเยอะโลกอาหรับตั้งมากทำไมเราไม่ชนะ ทำไมการปกป้องอัลอักซอเราทำไม่ได้ ชัดเจนพี่น้อง ขอสาบานต่ออัลลอฮ์วัลลอฮิสามครั้งยาอัลลอฮ์อาหรับจะไม่มีวันชนะยะฮูด ผมพูดวันนี้ผมตายวันนี้ก็รับวันนี้ อาหรับทั้งกี่ประเทศจะไม่ชนะยะฮูดตราบใดถ้าอาหรับไม่ทำตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้บรรดายะฮูดเวลาเขาต่อสู้กับกองทัพอิสลามพี่น้องเขามั่นใจเขายะเกณฑ์ในศักยภาพอาวุธของเขาแต่ประชาชาติอิสลามเมื่อทำการญิฮาดสิ่งเดียวที่เขาตะวักกันยะเกณฑ์และมั่นใจนั่นคือนุสเราะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ผมกล้าท้าพี่น้อง ถึงแม้ยะฮูดจะมีนิวเคลียร์แต่ด้วยกับอัสบาบนุสเราะห์จากอัลลอฮ์ตะอาลาเราสามารถจะชนะพวกมันได้แม้กระทั่งธนูดอกเดียว เราจะสามารถขับไล่ยะฮูดออกได้แม้กระทั่งคันธนูสามคันเท่านั้นขออย่างเดียวพี่น้องจงเดินหยัดแล้วยืนหยัดตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าคนอย่างซอลาฮุดดีนไม่ถูกกำเนิดมาอีกครั้ง ถ้าคนอย่างซอลาฮุดดีนไม่มีชีวิตบนดุนยาอีกครั้งโอกาสพิชิตอัลอักซอเป็นศูนย์ทันที วันนี้เราคุยเรื่องพิชิตอักซอปกป้องอัลอักซอผมถามวัยรุ่นผมถามตรงๆลูกศิษย์ลูกหานะครับตาแดงตาเขียวมีหมด บอก เขาเรียกอะไรบางคนถามดีนะครับมาบุมาบุไปฐานยูฮะอักซอ อัลฮัมดุลิลละห์เมาไม่รู้เรื่องบางคนไม่ไม่รู้เรื่องอะไรศาสนาถามอุสตาอัลอักซอเป็นยังไงบ้างตอนนี้นั่นฟิตเราะห์ความรักที่เขามีผมบอกอยากช่วยอัลอักซอไหมอยากกู้อัลอักซอคืนสู่อ้อมอกอิสลามไหมโนอุสตาอยากผมบอกก่อนที่ท่านจะไปกู้อัลอักซอมึงกู้อิสลามที่หายไปจากชีวิตมึงก่อนเถอะ ทำไมอุสตาอิสลามที่อยู่ตรงนี้เรายังกู้ไม่ได้เลยในชีวิตเราปฏิบัติไม่เหมือนหลักการอิสลามเลยแล้วจะกู้อัลอักซอที่ไกลจากเราเป็นหมื่นๆกิโลยังไง อิสลามที่อยู่ตรงนี้ยังกู้ไม่ได้ชีวิตยังเดินไม่ได้ตามอิสลามอย่าหวังว่าจะชนะยะฮูด อัลลอฮ์ไม่ได้สัญญากับคนอาเลม อัลลอฮ์ไม่ได้สัญญากับคนรวย แต่อัลลอฮ์สัญญาวะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูมินกุมวะอามิลุศศอลิฮัตลายัสตัคลิฟันนะฮุมฟิลอัรฎ์ อัลลอฮ์สัญญาคนอีมานพี่น้องคนอามานซอเลห์ที่จะให้มีอำนาจเหนือพื้นพิภพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชัดหรือยังทำไมเราแพ้ ชัดหรือยังที่เราก้าวข้ามยะฮูดไม่ได้เพราะเราไม่มีซิฟัตของซอลาฮุดดีนอัลอายูบี รอฮิมะฮุลลอฮ์ผมจะยกตัวอย่างหนึ่งพี่น้อง ดูว่าคนแบบนี้ไม่แปลกที่เอาอัลอักซอสู่อ้อมอกอิสลามได้ซอลาฮุดดีนพูดครั้งหนึ่ง บอกเลาลาอันนัลเมาตะอาตานี ถ้าหากความตายมันไม่มาประสบกับฉันนะ ในยะถ้าฉันมีชีวิตดูได้โดยไม่ตายนะ ละจาลตุกุลดวลินอุรบียะอิสลามียะ ฉันจะทำให้เขาเรียกยุโรปทั้งหมดเป็นอิสลามทันที จะขยายอิสลามไปกระทั่งถึงยุโรปนั่นฟิกรอของคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต นั่นฟิกรอของคนที่ไม่มีเทคโนโลยีวันนี้เรามีเทคโนโลยีเราไม่เคยคิดขยายอิสลามแม้แต่คืบเดียวพี่น้องที่รักที่มีเกียรติ คนแบบนี้ไม่แปลกอัลลอฮ์จึงเลือกให้มาเป็นฟาติฮ์อัลฟาติฮ์ผู้พิชิตบัยตุลมักดิสได้ซอลาฮุดดีนพี่น้องไม่แปลกทำให้คนอย่างนี้อัลลอฮ์ให้เขามีอำนาจแล้วให้มีความน่าเกรงขาม เขาพูดครั้งหนึ่งพี่น้อง เขาบอกวัลลอฮิขอสาบานต่ออัลลอฮ์อินนีละอัสตะอีมินัลลอฮ์ฉันอายอัลลอฮ์เหลือเกิน ฉันอายอัลลอฮ์เหลือเกินอันอับตะซิมในการที่ฉันจะหัวเราะ ในการที่ฉันจะยิ้มในการที่ฉันจะสนุกสนานวะฮุนากะอิควานียุกซะลูนในขณะที่พี่น้องของฉันอยู่ณตรงนั้นถูกฆ่ารายวัน ซอลาฮุดดีนหัวเราะไม่ออกในขณะที่วันนี้เราหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ซอลาฮุดดีนยิ้มไม่ได้ในขณะที่วันนี้เรามีความสุขทุกอย่าง ซอลาฮุดดีนก้มสุญูดทุกครั้งเวลาได้ยินมุซีบะห์ประสบกับประชาชาติอิสลาม ซอลาฮุดดีนอยู่ประหนึ่งว่าคนที่ตายคือพ่อของเขา คนที่นอนตายคือแม่ของเขาเขาคิดตลอดทำยังไงพี่น้องให้อิสลามกลับมายิ่งใหญ่ไม่แปลกพี่น้องอัลลอฮ์จึงให้ชัยชนะอยู่ภายใต้การปกครองของซอลาฮุดดีนอัลอายูบีวันนี้จึงขอเรียกร้องบรรดาชะบาบเยาวชนทั้งหลายพี่น้องจงกลับมาสู่อิสลามที่เข้มแข็งแล้วเมื่อใดอิสลามที่เข้มแข็งมันจะขยายไปทั่วโลกอินชาอัลลอฮ์ เมื่อใดเรายืนหยัดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะช่วยเราเหมือนกับที่พระองค์ช่วยซอฮาบะห์ไม่มีใครคิดพี่น้องอุมัรอัลฟารูก อุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์อดีตคนที่เคยคิดฆ่านบีด้วยซ้ำไม่มีใครคิดคนเกเรอย่างอุมัรบินค็อฏฏอบในอดีต ไม่มีใครคิดว่าคนแบบนี้พี่น้อง คนที่คิดเขาเรียกว่าแทบจะไม่มีดีเลยก่อนรับอิสลามแต่อัลลอฮ์เอาคนประเภทนี้พี่น้องคนลักษณะแบบอุมัรบินค็อฏฏอบพิชิตอิสลามแล้วเอาชัยชนะเอาบัยตุลมักดิสมัสยิดอัลอักซอกลับสู่อ้อมอกอิสลามได้ ทั่วโลก ไม่แปลกวันนี้จึงให้กำลังใจบรรดาชาบาบเยาวชนที่ยังหลงทางพี่น้อง วันนี้เราถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะ ถึงเวลาต้องอิสลามแล้วถ้าวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนชัยชนะจะยังไม่ปรากฏวันไหนที่เราเปลี่ยนมาอยู่ในทางของอัลลอฮ์นั่นคือการภารกิจอันแรกในการปกป้องมัสยิดอัลอักซอ วันนี้พี่น้องให้สตางค์แล้วพี่น้องนี่คือก้าวหนึ่งในการขึ้น อีกอย่างที่สำคัญท่านต้องอิสลามตัวท่านเองท่านต้องเปลี่ยนแปลงตัวท่านเองคนไม่ละหมาดจงละหมาดซะคนไม่ไปมัสยิดจงไปมัสยิดถ้าเขาถามท่านทำไมมึงขยันมามัสยิดเดี๋ยวนี้บอกนี่ฉันกำลังทำภารกิจกู้มัสยิดอัลอักซอ ถ้าวันนี้เขาถามท่านทำไมจึงเปลี่ยนตัวเองนะทำไมจึงอิสลามตัวเองนี่คือภารกิจแรกก่อนที่ฉันจะก้าวไปสู่การพิชิตมัสยิดอัลอักซอ นี่คือภารกิจแรกซอฮาบะห์พี่น้องนุสเราะห์จากอัลลอฮ์ความช่วยเหลือผ่านอามันซอละห์ซอลาฮุดดีนอีกครั้งพี่น้อง ครั้งหนึ่งซอลาฮุดดีนเข้าไปหาลูกๆของเขาในขณะที่ลูกๆเขาละหมาดเกียมุลไล ซอลาฮุดดีนดูพี่น้องภาพที่ลูกๆของเขาลุกขึ้นเกียมุลไลยามค่ำคืน ซอลาฮุดดีนบอกกับลูกๆเลย โอ้ลูกๆของฉัน โอ้ลูกๆของฉัน มินอุนายบดอุนนัสนี่แหละชัยชนะมันจะเริ่มจากจุดนี้ ชัยชนะของอุมมะอิสลามเริ่มตั้งแต่อามันซอเลห์ ชัยชนะอุมมะอิสลามจะเริ่มจากอามันที่ซอเลห์แล้วพี่น้องดูยะฮูดไม่ได้แกร่งยะฮูดไม่ได้ฉลาดยะฮูดไม่ได้มีอำนาจวันนี้เราต่างหากที่ไม่ปฏิบัติในบทบาทที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาอินชาอัลลอฮ์เราวันนี้โลกอิสลามต้องการคนที่แข็งแกร่งน้องต้องการคนที่อีมานซอฮาบะห์ออกรบกับท่านนบีบอกมาอานาอิลลาฟารสุนวาฮิดุน กอง แต่ออกรบนุสเราะห์อัลลอฮ์ช่วย วันนี้ขอให้จริงพี่น้องเราจะไม่คาดหวังกับผู้นำอาหรับเราจะไม่คาดหวังกับมนุษย์แต่เราจงมั่นใจในตัวเองจงทำตัวเองอินชาอัลลอฮ์สักวันหนึ่งอุมมะอิสลามประชาชาติเราจะแข็งแกร่งถ้าผมมีอำนาจเหมือนอาหรับมีอำนาจ ถ้าผมมีกองกำลังเหมือนอาหรับมีกองกำลัง ถ้าฉันมีความสามารถเหมือนกับผู้นำอาหรับมีความสามารถวัลลอฮิฉันจะปิดประเทศแล้วบุกสู่ปาเลสไตน์ทันที ใครที่ปฏิเสธแล้วไม่เห็นด้วยกับฉันฉันจะเนรเทศออกจากประเทศทันที อินชาอัลลอฮ์ผมบอกหมดเวลาแล้วในการกลัวยะฮูดและนาซอรอ หมดเวลาแล้วในการคิดว่าเขาเหล่านั้นมีอำนาจไม่มีใครมีอำนาจพี่น้องไม่มีพละกำลังอันใดอิลลาบิลลาห์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มั่นใจยะเกณฑ์วันหนึ่งข้างหน้าขอให้เราทั้งหมดอยู่ณตรงนี้จงเข้าสู่มัสยิดอัลอักซออย่างผู้มีเกียรติไม่ใช่อย่างผู้ต่ำต้อยอย่างองอาจไม่ใช่อย่างถูกกดขี่อย่างยิ่งใหญ่จนยะฮูดและนาซอรอต้องยอมสวามิภักดิ์กับอุมมะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์พี่น้องมุฮัมมัดเสียชีวิต มันยุมินุบินมันกานะยุมินุบิลลาห์ใครที่อีมานต่ออัลลอฮ์ฟะฮุวะฮัยยุลลายะมูตอัลลอฮ์มีชีวิตอัลลอฮ์ไม่ตายพี่น้อง ใครอีมานต่อท่านรอซูลนบีเสียชีวิตไปแล้ว ใครอ่านประวัติซอฮาบะห์ซอฮาบะห์เสียชีวิตไปแล้วแต่วันนี้การช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ยังมีเสมอพี่น้องยังมีอยู่ตลอดไปจนวันกิยามะห์ จงดุอาให้กับพี่น้องของท่านจงช่วยเหลือปกป้องมัสยิดของท่านจงดุอาให้กับเขาเหล่านั้นเขาเหล่านั้นยืนหยัดทุกวินาทีพี่น้องในการต่อสู้ในการขับไล่ในการขับไล่ความอธรรมออกจากแผ่นดินมัสยิดอัลอักซอวันนี้ถามตัวเองพี่น้องเราทำอะไรหรือยังเราอย่าเพิ่งไปคิดจะญิฮาดกับยะฮูดพี่น้องถุงเสดะญิฮาดให้ได้ ถุงมาม่าญิฮาดให้ได้ ถุงขนมญิฮาดให้ได้ตราบใดถ้าอุมมะอิสลามขยะชิ้นเดียวเขาต่อสู้กับมันไม่ได้คุณอย่าหวังว่าจะเอาชนะยะฮูดได้เพราะอิสลามคุณแพ้ตั้งแต่ถุงขนมแล้วซาปะยังไงเวียดดู นั่นคืออาลามัตพี่น้องสัญลักษณ์ว่าอุมมัตยิ่งใหญ่หรือไม่ดูสิครับความสะอาดเขายังรักษาไม่ได้ท่านอย่าไปคิดจะรักษามัสยิดอัลอักซอจงเริ่มจากสิ่งที่เล็กแล้วไปสิ่งที่ใหญ่อิสลามเริ่มจากไบตุลอัรกอมจุดเดียวพี่น้องสุดท้ายไปทั่วโลกอินชาอัลลอฮ์แล้วเจอกันพี่น้องในสนามการดะวะห์ในสวรรค์ชั้นฟิรดาส์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์